สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หนองละลอกสเตเดียมนะครับ ตอนนี้ผมก็จะพาทุกท่านมาชมบรรยากาศการแข่งขัน ฟุตบอลกระชับมิตรระหว่างทีม VIP อำเภอบ้านค่าย พบกับทีม VIP อบตหนองละลอก บรรยากาศข้างในจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
เลยไปก่อนนายพูดถึงโครงการนี้หน่อยครับ
ด้วยจังหวัดระยองนะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ท่านไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ ท่านได้ มีนโยบายเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดระยองเนี่ยมาร่วมกันออกกำลังกายนะครับ ผมได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งในอำเภอบ้านค่าย ก็ได้ถือโอกาสนะครับ เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอบ้านค่ายเนี่ยได้มาร่วมออกกำลังกายเพื่อสนองนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนะครับ ซึ่ง ผมได้ทำโครงการบ้านค่าย District of Healthy City นะครับ อันนี้ก็เวียนมาที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองละลอกนะครับ ภายใต้การนำของท่านนายกปราโมทนะครับ ท่านก็ได้ให้ เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่ตำบลหนองละลอกเนี่ยนะครับ ได้มาออกกำลังกายร่วมกันออกกำลังกายเพื่อสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงของพี่น้องชาวอำเภอบ้านค่ายเราครับ
การมาเจอหนองลอกนี่นายเตรียมตัวมายังไงบ้างครับ
โอ้โห อันนี้ต้องเรียนด้วยความเคารพ ผมมาโดนหลอกมาซ้อมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ ตอนนี้เจ็บเข่ามากครับ เจ็บเข่าก็แต่จะพยายามเล่นด้วยสุดกำลังความสามารถครับจริงๆใจอยากจะออกกำลังกาย ตั้งใจออกกำลังกายอยู่แล้วครับ
ในส่วนของทีม VIP บ้านค่ายนี่มีในส่วนภาคไหนบ้างครับ
ก็จะมีหัวหน้าส่วนราชการนะครับ ประกอบด้วยทางตำรวจนะครับ สาธารณสุขอำเภอนะครับ โรงพยาบาลบ้านค่ายนะครับ พัฒนาการอำเภอ และปลัดอำเภอก็มีนะครับ มีท่านปลัดอำเภอ มีผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับ ก็หลากหลายหลายภาคีเครือข่าย นะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
<laughs>
ประตูพร้อมเริ่มครับ บัดค่ายครับยังไม่เปิดครับ มาแล้วไม่มาถึงยาวมา11โอ้ยถึงแม่ลูกนี้คงไม่ทันครับมาติดกองหลังครับชิงครับจังหวะเดียวเอาให้ประธานยูพงศ์อานุพงศ์ไหลช้าจังหวะลองดีครับที่หนองลอกไหลมา ติดมาที่ประธานยูพงศ์ประธานยูพงศ์ไหวไหมลูกนี้ยังไม่ผ่านเหลืองอ้อมกลับไปและลากเข้าไปครับติดกาโทกาโทบอลเพื่อนส่งคืนไป เปิดไปช้าๆครับไหลมาให้นายกตุ๊กแกนายกแกไหลให้ไปทันเอาแม่ ยิงลูกนี้ไม่ทันเอาสายันสนามใจไอ้เจ้า รองสมศักดิ์ครับผมเป็นกิ้งขวาเลย โอ้ย การครับ เก็บบอลได้ลูกที่หมายเลข2อำเภอบ้านค่ายและแก่แล้วเอาโอ้ยแม่โอ้โหไปเสียจังหวะนะจิ้มให้เรียงลากพักยาวไว้อำเภอบ้านค่ายแล้วลากมาโอ้ยขึ้นกระสนามขึ้นขวาได้มองเอาเพื่อนเติมไหมไหลมาหมายเลข17แล้วมันเจ้าโอ้ยโอ้ หัวแต้มยัง สูสีกันอยู่ครับไหลมาหมายเลข9โอ้ยและหลุดยาวมาครับโอ้ยไหวแล้วกิ้งขวาเลย โอ้ย ไหมตรงนี้ผ่านไหม ได้อยู่ครับตรงนี้
โอ้ย เบิ่งดีๆนะผู้ใดลืมนั่นน่ะ
มามามา
เฮ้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 
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโคแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโคสิบบ่หูดมาโชคคือคักแท้นออายสั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นหายแท้นอ โอ้ อีหลีล่ะโอ้โอ้ละนา
ไปหู้หยังหัวสีเขา
สีขาวเชอรี่ด้วย กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายรุ่นใส่แบบสไตล์รุ่นเปิดหน้าตั้งมาพร้อมคงสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวลอ
รักมิใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสง ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักมิใช่ภูผาสุดจับจอง ใหญ่ใครมองหารักกันทำไม รักบางคราพาใจข้าเศร้าหมอ ง บางครั้งจองให้ใจฉันสุขสันต์ เมื่อมีรักไม่จริงใจต่อกัน ทุกคืนวันผ่านมาฉันฝันไป
ครับสวัสดีครับ
เปิดมาหน้าประตูครับไปตรงกรอบนะ
ครับผมนายกตุ๊กแกครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองลอกนะครับ
เป็นลูกตั้งเตะจากหน้าประตูขึ้นมาครับ
วันนี้นะฮะเป็นกิจกรรมงานออกกำลังกายนะครับ ร่วมกับอำเภอบ้านค่ายอบต.หนองลอก สถานีตำรวจภูธรอำเภอบ้านค่ายสาธารณสุขบ้านค่าย และโรงพยาบาลบ้านค่ายนะฮะแล้วก็ ที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือ
จังหวะเดียว
ในช่วงของเวลาเลิกงานนะฮะเราก็มีนัดทำกิจกรรมกำลังกายกัน
เล่นกันอยู่รอบ ยังไม่ผ่าน
นะครับ เป็นประจำนะฮะ
เราไปติดบอลได้ครั้ง
วันนี้ก็มีกิจกรรมดีๆคือการเตะฟุตบอลร่วมกันนะฮะเชื่อมความสัมพันธไมตรี
เปิดมาให้เพื่อน ชิง ทำชิงมาลูกนี้อยู่ที่
เชื่อมความสามัคคีนะฮะให้เกิดกับหมู่คณะ
หนองลอกจาโพ มองเพื่อนคืนหลังมา จังหวะได้ไหม
นะฮะ วันนี้ก็ได้
วัดจังหวะเดียวทิ้งบอลยาวเลย
ช่วงพักครึ่งนะฮะก็มีการแสดงของนะฮะกลุ่มต่างๆในตำบลหนองลอกนะครับก็มาร่วมกิจกรรมกันนะครับพนักงานอบต.เราก็มาร่วมกิจกรรมกันก็จะ
ดอกว่าไปแล้ว ครับแม่ จาโพครับนะ
มีกิจกรรมต่อเนื่องอย่างนี้ไปตลอดนะฮะกับจิตสาธารณะนะฮะที่ออกทำกิจกรรมนอกพื้นที่นะครับ
ทิ้งบอลยาวจังหวะเดียวลูกนี้
ก็ อยากเชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องนะฮะที่อยู่ใน เขตตำบลหนองลอกหรือพื้นที่อำเภอบ้านค่ายนะเรามาร่วมทำกิจกรรมกันนะครับเพื่อให้
เอาละครับ ขึ้นไป 3 นะครับต่อ2 นะครับนะ
สุขภาพร่างกายพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงครับขอบคุณครับ
<laughs>